นี่นะครับ ขุดวันที่ ห้าแล้วนะครับ นี่เพิ่งได้บ่อที่สองครับผม ฝนตก ดินทรายครับปัญหาดินมันจะสไลด์ลง นี่ครับเชะ ฉะนั้นใส่โลนึงเสร็จแล้วเหลือแต่แต่งขอบบ่อนะครับผม ในสระลูกสองอยู่ติดบ้านแล้วครับไม่แน่อาจจะสไลด์บ้านถล่มนะครับ เนี่ย ลึกสระลูกนี้ลึกหกเมตรนะครับ จะลึกพอสมควรอยู่ วันนี้น่าจะเสร็จบ่อนี้นะครับผม ขุดเร็วอยู่ครับคนขับมีฝีมือนะครับเขาขุดมาแล้ว สี่ห้าแปลงเลย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับมา ก็ได้อบต พระพลาชัย เขามาปักให้ใหม่ครับพอดีไมโครขุดแล้วมันหาย นี่อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาเก่าของเขาครับ คลองไส้ไก่ก็จะตัดเนี่ยแหละครับ พาไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับผม ก็ ลึกอยู่ ความลึกเท่ากันหกเมตรทั้งสองสระ นะครับ นี่อันนี้เสร็จแล้วไปเจอฝนดินมันสไลด์ยังปลูก นี่ครับท่านั้น สไลด์ลง ฝนตกหนักเมื่อคืน นี่ครับ นั่นเป็นอะไร เท้าจม แล้วหาไงเจอเอาไมโครมาขุดหาไป
ไม่ใช่มันไม่ใช่รองเท้าเราเป็นรองเท้าที่สองบาท
ปล่อยงั้นเลยแก เออไม่ต้องหา
คือรองเท้าเขายังใหม่อยู่เลย
มันลึกเกินใช่
อีกเหรอ ถามมานี้นะ
ดินมันดินทรายครับเป็นโคลนเดินแล้วจมรองเท้าหาย
อีแถวนี้เลย
เจอแล้วครับ
นู่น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 
ดูหลอกเราว่าอยู่หลุมเนี่ยเราล่วงจนไหน
เออมายังไงให้จม
ไอไอเนี่ยมันอยู่หลุมนี้
นู่นอีกข้างนึง
อันนี้มันอยู่หลุมนี้
นู่นอีกข้างนึง
ว้า กี่เมตรวะเนี่ย ห้าสิบเซน โอ้ย
แล้วเอามาทำไมไม้
นี่แหละคนมันหนักน้ำหนักเกินมาตรฐาน
ใช่ไหม
นี่ครับผม ถึงโน่น
ดูไปดูไป จมไหมขาดมาทางโน้น
ไม่จมไม่จม นี่ครับ ขอบขอบสระ
เอ้ยไอ้อ้วน
<laughs> จะจมแล้ว
มั่วมากเลยหลอกให้เราเอาไออีกหลุมหนึ่ง
อ้วนเองเดินมาทางไหน
ทางนั้นแหละ
ต่อไปที่เดินที่เดินตามพัก เป็นดินเดิม
มันก็มีน้ำดิ
เดินได้เป็นไรหรอก นี่ครับบัว
หลอกให้เรา ล่วงไอ้หลุมนั้นล่วงอยู่หรอวะต้องลึกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่
ครับเดี๋ยว ขุดเสร็จอีกสระแล้วเวลาที่ขุดคลองสะไก่เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่อีกรอบนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม